せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
หนึ่งแค้นหนึ่งปรารถนา บทที่สี่สิบหก หลังจากกลับจวน ไปเจิ้งเจียก็ได้ทราบต้นสายปลายเหตุที่ตระกูลเซินถอนหมั้นจากปากของฮูหยินผู้เฒ่าไป ถึงแม้ผลลัพธ์นี้จะอยู่ในความคาดหมายของเขา แต่ท่าทียโสโอหังและเย่อหยิ่งทะนงตนของตระกูลเซินนั้นก็ยังทำให้เขาโมโหอยู่ไม่น้อย หากมิใช่เพราะข้าเคร่งครัดกฎเกณฑ์ มีคำสั่งตัดคอหลานชายบ้านเดิมของฮูหยินผู้เฒ่าเซินผู้นั้น เชื่อว่าตระกูลเซินคงไม่กระทำการเด็ดขาดเช่นนี้เป็นแน่ โมโหส่วนโมโห หลังจากเรื่องนี้ผ่านพ้นไป ไปเจิ้งเจียก็อดตำหนิตัวเองมิได้ ว่าทำอะไรไม่รู้จักอาลุ่มอล่วย พลอยทำให้บุตรสาวของตนต้องถูกตระกูลเซินถอนหมั้นไปด้วย ถึงแม้คุณหนูจวนหอไม่ต้องกังวลเรื่องออกเรือน แต่ตระกูลเซินเอ่ยปากถอนหมั้นอย่างเอิกกระเริกเช่นนี้ ภายภาคหน้าหากหมายจะหาคนที่คู่ควรกัน ก็มิใช่เรื่องง่ายดายถึงเพียงนั้นอีกแล้ว เจิงเจีย เรื่องนี้เจ้าไม่ต้องเก็บมาใส่ใจ ตระกูลเซินเป็นคนเช่นไร พวกเรารู้กันดี แม้ว่าพวกเขาจะเป็นฝ่ายเอ่ยปากถอนหมั้นก่อน พวกเราตระกูลไปเสียหน้าอยู่ไม่น้อย แต่หากคิดดูให้ถี่ถ้วน วันหน้าไม่ต้องไปมาหาสู่กับคนตระกูลเซินอีก ไม่แน่ว่าอาจเป็นความโชคดีในความโชคร้าย ไม่ต้องพบเจอเรื่องขัดแย้งที่ไม่จำเป็นอีก ฮูหยินผู้เฒ่าไปไม่เพียงเฉลียวฉลาด อีกทั้งยังมองเรื่องราวต่างๆได้ค่อนข้างรอบด้านมากกว่า มองปราดเดียวก็ดูออกว่าหลานชายผู้นั้นของฮูหยินผู้เฒ่าเซินไม่ใช่ตะเกียงที่ขาดน้ำมัน หากตระกูลไปยังปรารถนาการแต่งงานเช่นนี้ สุดท้ายแล้วจะเป็นความโชคดีหรือโชคร้าย ยังคงไม่มีใครสามารถคาดเดาได้ แทนที่จะพลอยลำบากไปกับตระกูลเซินในอนาคต ไม่สู้ขีดเส้นแบ่งชัดเจนกับอีกฝ่ายให้เร็วหน่อยจะดีกว่า แค่ชื่อเสียงเล็กๆน้อยๆเท่านั้น สำหรับฮูหยินผู้เฒ่าไปแล้ว ไม่ถือเป็นเรื่องสำหลักสำคัญอะไร เฮอปี้หลันถือโอกาสตบหลังมือของไปเจิ้งเจียเบาๆ พลางพูดเกลี้ยกล่อมว่า เจิงเอ๋ออายุยังน้อย ไม่ต้องรีบร้อนออกเรือน ไม่แน่ว่าอีกไม่กี่ปี อาจมีตระกูลที่เหมาะสมยิ่งกว่ามาสู่ขอเจิงเอ๋อ หลิวอีเหนียงที่นั่งอยู่อีกด้านหนึ่งเหยียดปากอย่างดูแคลน คุณหนูรองอายุอย่างน้อย ไม่ต้องรีบร้อนออกเรือน แต่ลั่วฉิงของข้ากำลังจะถึงวัยออกเรือนแล้ว เดิมทีข้ายังคิดอยู่ว่ารอให้ลั่วฉิงอายุครบสิบสี่ปีเมื่อไหร่จะให้แม่สื่อเลือกตระกูลที่เหมาะสมให้ ผลสุดท้ายตระกูลเซินก่อเรื่องเช่นนี้ ชื่อเสียงของพวกเราจวนโห นับว่าเสียหายป่นปี้ อย่าว่าแต่คุณหนูรองตอนนี้ไม่มีใครเอาเลย แม้แต่ลั่วฉิงของข้าก็พลอยติดร่างแห ไม่มีใครแยแสไปด้วยอีกคน หลิวอีเหนียงกล่าวด้วยท่าทีที่เรียกได้ว่าเจ็บใจยิ่ง ในวาจาล้วนสื่อถึงความไม่พอใจและความเครียดแค้นต่างๆที่มีต่อไปลั่วเจิง เฮอปี้หลันทนดูหน้าตาของหลิวอีเหนียงในยามนี้มิได้เป็นที่สุด นางแค่นยิ้มเย็นชาพลางกล่าวว่า คนของจวนกัวกงเลอะเลือน แต่มิได้หมายความว่าผู้อื่นจะเลอะเลือนตามไปด้วยคนที่มีตาทุกคนต่างก็เห็นกันหมด ฮองเฮาทรงชื่นชมให้ความสำคัญกับเจิงเอ๋อยิ่งนัก พลอยทำให้พวกเราตระกูลไปได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากฮ่องเต้และฮองเฮาไปด้วยไม่น้อย หากมีคนคิดฉกฉวยโอกาสอาจเอื้อมจวนโห การแต่งงานเกี่ยวดองกับพวกเราคือหนทางอันรวดเร็วและฉับไวที่สุด แต่ดูไปแล้วไม่ว่าจะเป็นก่อนตระกูลเซินเอ่ยปากถอนมั่นหรือหลังถอนมั่น เคยมีคนบ้านไหนกระตือรือร้นมายังจวนโหของพวกเราเพื่อสู่ขอคุณหนูใหญ่แต่งเข้าบ้านบ้างหรือไม่ สีหน้าของหลิวอีเหนียงพลันเปลี่ยนเป็นย่ำแย่ถึงขีดสุด นางตวาดว่า นี่เจ้ากำลังบอกข้าว่าลั่วฉิงไม่มีใครเอาอย่างนั้นเหรอ เฮอปีหลันกล่าวว่า ฮูหยินผู้เฒ่าเคยชี้แนะเจ้าไปนานแล้ว ต้องหมั่นอบรมดูแลลั่วฉิงให้เข้มงวดมากขึ้น เช่นนี้แล้ว ยามออกไปนอกจวนจะได้ไม่ทำให้ตระกูลไปต้องขายหน้า ถึงแม้เรื่องขายหน้าจะเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อย แต่ถ้านางถูกผู้คนเล่าลือชื่อเสียงไม่ดีอะไรออกไป นั่นเท่ากับเป็นการเอาไฟมาเผาตัว ทำลายอนาคตตัวเองอย่างแท้จริงเหตุที่เฮอปี้หลันกล่าวเช่นนี้ไม่ได้จงใจต่อว่าหลิวอีเหนียง แต่ไปลั่วฉิงเป็นเด็กที่ทำให้คนอดเป็นห่วงไม่ได้จริงๆ ประมาณสองเดือนก่อนไม่รู้คุณหนูใหญ่ตระกูลไปผู้นี้ไปโดนอะไรเข้าสิง ตอนที่นางออกจากจวนไปเดินเล่นซื้อของกับมารดาของนาง ได้พบกับคุณชายรองของจวนกัวกงโดยบังเอิญไม่รู้ตอนนั้นเด็กคนนี้คิดอะไรอยู่ พอเห็นคุณชายรองตระกูลเซินก็พลันกลายร่างเป็นผีเสื้อในบัดดล บินถลาเข้าไปหาโดยไม่สนใจสิ่งอื่นใด
ถามหน้าตาใสซื่อว่าเขากำลังจะไปไหนต่อหน้าผู้คนมากมายเพียงนั้น แม้ไม่อยากยอมรับ แต่พฤติกรรมและการวางตัวของคุณชายรองตระกูลเซินผู้นั้นก็ดีกว่าคนอื่นในจวนกัวกงอยู่ไม่น้อย เผชิญหน้ากับคำซักไซ้ของไปลั่วฉิง เขาตอบอย่างสุภาพมีมารยาทว่าตนเองจะติดตามสหายที่ค่อนข้างสนิทสนมไปเที่ยวเล่นบนเรือสำราญกลางแม่น้ำ ครั้นได้ยินดังนั้นไปลั่วฉิงก็ไม่สนใจเรื่องการวางตัวของสตรีตระกูลใหญ่อะไรทั้งสิ้น ร่ำร้องว่านางยังไม่เคยขึ้นเรือสำราญ อยากจะขอตามคุณชายรองเซินไปดูสักหน่อย หากคนรับใช้ของจวนโหไม่เตือนหลิวอีเหนียงให้รีบยับยั้งไว้ ไม่แน่ว่าเด็กคนนั้นอาจก่อเรื่องอะไรที่น่าขบขันยิ่งกว่านี้ก็เป็นได้ ถึงแม้ต่อมาเรื่องนี้จะจบลงอย่างค้างคา แต่เมื่อเรื่องไปถึงหูของฮูหยินผู้เฒ่าไป นางยังรู้สึกโกรธจนหน้าขาวซีด เพราะหลานสาวคนโตที่ไม่ได้เรื่องคนนี้ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ผู้คนไม่น้อยต่างวิพากษ์วิจารณ์กันลับหลังว่าคุณหนูใหญ่ตระกูลไป คือสตรีมารยาททรามขนานแท้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องควรมิควร ล้วนทำออกมาได้ หากใครแต่งแม่นางเช่นนี้เข้าบ้าน ในบ้านคงครึกครื้นน่าดูชม เดิมทีในเมืองหลวงมีตระกูลขุนนางอยู่สองสามตระกูล หมายตาคุณหนูใหญ่ตระกูลไป เป็นว่าที่สะใภ้ในอนาคต ผลสุดท้ายเมื่อไปลั่วฉิงก่อเรื่องเช่นนี้ ตระกูลเหล่านั้นจึงล้มเลิกความคิด ถอยหนีกันจนสิ้น ไม่มีใครหาญกล้าเกี่ยวดองกับสตรีมารยาทสามคนนี้ เฮอปี้หลันไม่ปฏิเสธว่าเหตุที่ตนเองเอ่ยถึงเรื่องนี้ขึ้นมากระทันหัน เพราะจงใจทำให้หลิวอีเหนียงร้อนรุ่ม ใครให้อีกฝ่ายคิดแต่จะตอกย้ำซ้ำเติมเจิงเอ๋อของนางอยู่เรื่อยเล่า หลิวอีเหนียงที่ถูกสะกิดแผลพลันโมโหจนหน้าซีด หากไม่ติดที่ฐานะของอีกฝ่ายสูงกว่า นางก็อยากปรี่เข้าไปตะปบหน้ายียวนกวนโทสะของเฮอปี้หลันให้เละคามือเหมือนกัน ไปเจิ้งเจียไม่ทราบเรื่องนี้แต่อย่างใดทว่าดูจากสีหน้าฉายแววอดสูของฮูหยินผู้เฒ่าไป เขาก็ทราบว่าในช่วงที่ตนเองไม่อยู่เมืองหลวงนี้ บุตรสาวคนโตที่ไม่ได้เรื่องคนนั้นต้องก่อเรื่องเลวร้ายที่ทำให้จวนโหต้องขายหน้าอีกเป็นแน่ ใช่ว่าเขาลำเอียงเดียดฉันหลิวซื่อแม่ลูก แต่สองแม่ลูกนี้ไม่ได้เรื่องจริงๆ ประโยคนั้นพูดว่าอย่างไรนะ ดินเหนียวที่เหลวเละก่อกำแพงไม่ขึ้น ตอนนั้นเพื่อให้ได้แต่งเข้าจวนหอ มีชีวิตสุขสบาย หลิวฟางอีใช้กระทั่งอุบายต่ำช้า เช่นการวางยาเขา บีบให้เขาร่วมหลับนอนกับนาง แล้วเด็กที่สตรีเยี่ยงนี้สั่งสอน จะเดินบนเส้นทางที่ถูกต้องได้อย่างไร ส่วนฮูหยินผู้เฒ่าไป เดิมทีก็ไม่ค่อยพอใจที่หลิวอีเหนียงชอบหยิบเรื่องของไปลั่วเจิงมาเป็นประเด็นครั้งแล้วครั้งเล่า วันนี้ได้ยินเฮ่อปี้หลันเอ่ยถึงเรื่องชวนขุ่นเคืองใจที่ไปลั่วฉิงเป็นคนก่อขึ้น อารมณ์จึงหม่นหมองทันใด พลอยทำให้สายตาที่มองหลิวอีเหนียงแปรเปลี่ยนเป็นจับผิดและหงุดหงิดขึ้นมา ต่อให้หลิวอีเหนียงโง่เขลาเพียงไหน ก็ทราบดีว่าคนทั้งจวนโหไม่มีใครชอบตนเองแม้สักคนเดียว ครั้นกลับไปถึงเรือนชิวเย่เก๋อ นางขว้างปาสิ่งของทุกอย่างในห้องที่สามารถขว้างปาได้จนแตกละเอียดด้วยความโมโห ไปลั่วฉิงที่นอนหลับอยู่ในห้อง ถูกเสียงดังภายนอกทำให้สะดุ้งตื่น รีบหยิบเสื้อคลุมขึ้นสวม แล้ววิ่งออกมา ก็เห็นมารดาของนางกำลังทำลายข้าวของ พลางด่าทอเหมือนสตรีเสียสติคนหนึ่ง ท่านแม่ ท่านเป็นอะไรไป อยู่ดีๆ ทำไมจึงขว้างปาข้าวของในห้องเช่นนี้
เจ้ายังกล้าถามอีกหรือว่าข้าเป็นอะไร หากไม่ใช่เพราะเด็กอย่างเจ้ามันไม่ได้เรื่อง ข้าจะถูกฮูหยินผู้เฒ่าไป กับท่านโหรังเกียจเดียดฉันถึงเพียงนี้หรือ
ไปลั่วฉิงที่ถูกด่าอย่างไม่มีเหตุผล รู้สึกว่าตนเองกำลังถูกกล่าวหา นางแค่หลบมานอนกลางวันในห้องนอนเท่านั้น ก็ถูกท่านแม่ที่ไร้เหตุผลคนนี้ด่าทอเสียยกใหญ่แล้ว หากเป็นแต่ก่อนนางคงไม่กล้าท้าทายมารดาของนาง แต่ด้วยอายุที่มากขึ้น ชั้นเชิงในใจจึงมากขึ้นตามไปด้วย กอบกับภาพลักษณ์ที่ท่านแม่ของนางสร้างขึ้นในจวนโห ก็ไม่อาจเรียกได้ว่ายิ่งใหญ่สูงส่งเลยสักนิด ไม่เพียงถูกท่านย่าตำหนิติเตียนอยู่บ่อยครั้ง กระทั่งบ่าวไพร่ในจวนก็ค่อยๆไม่เห็นท่านแม่ของนางอยู่ในสายตาเข้าไปทุกที นานวันเข้าไปลั่วฉิงจึงเริ่มใจกล้า ขอเพียงท่านแม่เอ่ยปากด่าทอนาง นางก็จะตอบโต้อย่างไม่เกรงใจแม้สักน้อยนิด อีกทั้งสถานการณ์ในวันนี้ยังแตกต่างจากเมื่อก่อน เมื่อก่อนเวลาท่านแม่ดุด่านาง นางยังหาสาเหตุได้สักข้อสองข้อ แต่วันนี้นางถูกด่าอย่างไร้เหตุผล ขณะเดียวกับที่ในใจเริ่มรู้สึกหงุดหงิด จึงบังเกิดความเครียดแค้นชิงชังต่อมารดาของตน
เหตุที่ท่านย่ากับท่านพ่อรังเกียจท่านแม่ ไม่ใช่เพราะท่านทำตัวเองหรอกหรือ ท่านก็ทำเป็นแต่ระบายอารมณ์ใส่ลูกสาวที่ยังเด็กของตัวเอง หากท่านแม่มีปัญญาก็ไปด่าเฮ่อปี้หลันที่เรือนฉี่ฟางเสียสิ อย่านึกว่าข้าไม่รู้ ท่านเกลียดสตรีแซ่เฮ่อนั่นจนแทบเข้ากระดูกดำ แต่ท่านย่ากับท่านพ่อต่างปกป้องดูแลนางราวกับสมบัติล้ำค่า ส่วนท่านที่เป็นอนุภรรยาก็ได้แต่อิจฉาตาร้อนอยู่ข้างๆ
เสียงเพี้ยดังขึ้นอย่างกระจ่างชัด หลิวอีเหนียงที่โมโหจนตัวสั่น ตบหน้าไปลั่วฉิงเต็มแรง
นางเด็กบ้า จงหุบปากเดี๋ยวนี้ เจ้าคิดว่าตัวเองดีนักหรือ อายุเพียงเท่านี้ก็ทำหน้าไม่อาย วิ่งไปเสนอตัวให้ผู้ชายถึงที่ ข้าต้องขายหน้าป่นปี้ เพราะนางเด็กแพทย์สยาอย่างเจ้า
ไปลั่วฉิงที่ถูกตบไปทีนึง โมโหจนน้ำตาพรั่งพรู นางกุมแก้มที่เจ็บจนชาของตน ด้วยความแค้นเคือง ขบเคี้ยวเขียวฟันกล่าวว่า
ใช่ ข้ามันนางแพทย์สยา แต่ท่านอย่าลืมสิ ท่านเองที่เป็นคนเบ่งนางแพทย์สยาคนนี้ออกมา จะเป็นคนประเภทไหนไปได้ เจ้า
ครั้นเห็นสองแม่ลูกกำลังจะตบตีกัน แม่นมสูที่ทราบข่าวจึงรีบรุดเข้ามาในห้องเพื่อห้ามทับ แม่ลูกคู่นี้ช่างทำตัวน่ารำคาญเสียจริง ตอนนี้พวกนางคนของเรือนชิวเย่เก๋อเรียกได้ว่าไม่มีฐานะอะไรในจวนโหอีกแล้ว แต่สองคนนี้ยังจะเข่นฆ่าทำร้ายกันเอง เหมือนสุนัขกัดกันอีก แม่นมซูปลอบโยนไปลั่วฉิงที่ถูกตบอยู่พักใหญ่ แม่นางน้อยถึงได้ยอมเช็ดน้ำตา เดินจากไปพร้อมเสียงสะอื้น หลิวอีเหนียงโมโหหายใจฟืดฟาด ยามนี้นางไม่แน่ใจแล้วว่าคนที่ตนเองสมควรชิงชังคือใครกันแน่
หูหยินเจ้าคะ อยู่ดีๆ เหตุใดท่านถึงได้ใจร้อนขึ้นมาเช่นนี้เล่า
หลิวอีเหนียงที่นั่งคับแค้นใจอยู่อีกด้าน ขบเคี้ยวเขียวฟันกล่าวว่า
เจ้าจะให้ข้าใจเย็นอยู่ได้อย่างไร พริบตาเดียว ท่านโหก็กลับมาสามสี่วันแล้ว นับตั้งแต่เขากลับมา แม้แต่จะมองหน้าข้าตรงๆสักครั้งยังไม่มี ดีร้ายอย่างไร ข้าก็เป็นสตรีของเขา ทั้งยังลำบากคลอดลูกสาวให้เขาคนหนึ่ง แต่นับจากที่เขาแต่งเฮอปี้หลัน นางแพทย์สยานั่นแล้ว ก็ไม่เคยเห็นข้าอยู่ในสายตาอีกเลย
ขณะกล่าว หลิวอีเหนียงก็รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ จนร้องไห้โฮขึ้นมา นับแต่แม่นมซูโดนไปลั่วเจิงสั่งโบยต่อหน้าผู้คนในครั้งนั้น ก็โกรธแค้นพวกคนในเรือนฉี่ฟาง จนเข็นเขี้ยวเขียวฟัน เพียงแต่ฐานะของนางต่ำต้อย กอบกับคนของเรือนชิวเย่เก๋อในตอนนี้ ไม่ค่อยเป็นที่ชื่นชอบของคนในจวนโห ต่อให้นางคิดจะใช้วิธีการชั่วร้ายอะไร ก็ยังไม่สบโอกาสลงมือ บัดนี้หลิวฟางอีที่ตนเลี้ยงดูมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยจนเติบใหญ่ ต้องร้องไห้จมูกแดงดวงตาบวมช้ำ แม่นมซูเช็ดน้ำตาให้นาง พลางปลอบโยนอย่างอดทนว่า
หูหยิน ท่านเคยคิดบ้างหรือไม่ ก่อนที่เฮอปี้หลันจะถูกท่านโหแต่งเข้าจวนอย่างเป็นทางการ ท่านก็พอจะมีสิทธิ์มีเสียงในจวนอยู่บ้างไม่มากก็น้อย แต่นับจากนางขึ้นเป็นนายหญิงของจวนตระกูลไป พวกเราคนของเรือนชิวเย่เก๋อก็นับว่าไม่มีฐานะโดยสิ้นเชิง
หลิวอีเหนียงสูดจมูกกล่าวว่า
ข้ารู้ดีว่าที่ข้าต้องตกอยู่ในสภาพดังเช่นวันนี้ ทั้งหมดเป็นเพราะเฮ่อปี้หลันนางหญิงต่ำช้าคนนั้นทั้งสิ้น นึกถึงตอนนั้นที่นางพูดย้ำนักย้ำหนาว่านางยอมอยู่ที่จวนโหก็เพื่อดูแลไปลั่วเจิงนางเด็กต่ำช้าคนนั้น นึกไม่ถึงนางกลับฉวยโอกาสตอนที่คนอื่นเผลอแอบล่อลวงท่านโห ที่นึกไม่ถึงยิ่งกว่าคือในท้องของนางยังมีเลือดเนื้อเชื้อไขของท่านโหแม่นมซูถอนหายใจกล่าวว่าก็มิใช่เช่นนั้นหรือหากท้องของนางทะเยอทะยานมากพอให้กำเนิดบุตรชายแก่ตระกูลไปคนหนึ่งตำแหน่งไปหูหยินของนางก็จะมั่นคงแน่นอนแล้วหากเป็นเช่นนั้นจริงต่อไปพวกเราคนของเรือนชิวเย่เก๋อจะยิ่งลำบากมากขึ้นฟังถึงตรงนี้หลิวอีเหนียงพลันหยุดร้องไห้ ความหมายของแม่นมคืออะไรกันแน่แม่นมซูเหลียวมองรอบด้านอย่างระแวดระวังแวบหนึ่งกล่าวเสียงเบากับหลิวอีเหนียงว่า หูหยินลองคิดให้ถี่ถ้วนความจริงแล้วใช่ว่าท่านโหจะมีความรักความจริงใจอะไรต่อเฮ่อปี่หลันคนนั้นในอดีตท่านโหรักใคร่หลงไหลเฮ่อปี่หวาภรรยาคนแรกเพียงใดเป็นความจริงที่ผู้คนในเมืองหลวงต่างรู้กันทั่วส่วนเหตุผลที่เฮ่อปี่หลันอยู่ในจวนโหของพวกเรามาได้หลายปีขนาดนี้ก็ด้วยนางอาศัยความสัมพันธ์ทางสายเลือดเพียงเล็กน้อยระหว่างนางกับคุณหนูรองไปเท่านั้นเอง ตอนนี้ที่ท่านโหแต่งนางเข้าจวนในความเห็นของบ่าวหนึ่งเพราะอยากให้เฮ่อปีหวาที่อยู่ในหลุมศพได้นอนตายตาหลับสองเฮ่อปีหลันอายุมากขึ้นทุกวันหากยังไม่ออกเรือนไปวันหน้าคงเน่าอยู่ในจวนไม่มีใครเหลียวแลครั้นได้ฟังดังนี้หลิวอีเหนียงก็พยักหน้าด้วยหน้าตาจริงจังแม่นมซูกล่าวอีกว่าหากท่านโหมีความรู้สึกลึกซึ้งต่อเฮ่อปี้หลันจริงคงไม่รอให้เฮ่อปี้หวาตายไปสิบกว่าปีแล้วถึงค่อยแต่งนางเข้าบ้านพูดอย่างไม่น่าฟังประโยคนึงที่เฮ่อปี้หลันโชคดีได้แต่งเข้าจวนโหต้องเป็นเพราะฮูหยินผู้เฒ่ากับท่านโหสงสารนางเป็นแน่ถึงคิดจะใช้วิธีการเช่นนี้มาดูแลครึ่งชีวิตที่เหลือของนางแต่ว่าเลือดเนื้อเชื้อไขในท้องของเฮ่อปี้หลันคือความจริงเกิดท้องของนางคนต่ำช้านั่นมันทะเยอทะยานขึ้นมาให้กำเนิดบุตรชายแก่ท่านโหจริงวันหน้า
ดังนั้นข้าจึงขอบังอาจชี้แนะหูหยิน ดูว่าพอจะคิดหาหนทางหยุดยั้งไม่ให้เด็กนั่นคลอดออกมาได้หรือไม่ ได้ยินดังนั้นหลิวอีเหนียงพลันสูดหายใจเฮือกใหญ่มองแม่นมซูด้วยดวงตาเบิกโพลง หูหยินมีคำโบราณประโยคนึงกล่าวไว้ว่าหากมนุษย์ไม่เห็นแก่ตัวเองสวรรค์จะไม่ให้อภัยหลิวอีเหนียงพยักหน้าด้วยความงงงวย เหตุผลนี้ข้าเข้าใจดีแต่เฮ่อปี้หลันได้รับการดูแลปกป้องดีเพียงนั้นต่อให้พวกเราคิดใช้อุบายลอบกัดลับหลังจริงๆเกรงว่าคงจะหาโอกาสไม่ได้ในทันทีแน่แม่นมซูแค่นหัวเราะทีหนึ่งกล่าวว่า ฮึ่มฮึ่มฮึ่มหูหยินลืมไปแล้วหรือเหตุการณ์ไม่คาดฝันมีอยู่ทั่วทุกที่ ห่างจากถนนตะวันตกของเมืองหลวงไปยี่สิบลี้มีศาลเจ้าแม่กวนอิมประธานบุตรอยู่แห่งหนึ่งตามคำเล่าลือของชาวบ้านพระโพธิสัตว์ในศาลเจ้าแห่งนี้ศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะบรรดาสตรีท้องแก่ใกล้คลอดทั้งหลายขอเพียงมาจุดธูปกราบไหว้ขอพรหลังจากที่เข้าสู่ช่วงระยะใกล้คลอดก็จะให้กำเนิดทารกที่แข็งแรงน่ารักแก่ครอบครัวได้แน่นอนหลังเข้าฤดูหนาวอุณหภูมิของเมืองหลวงก็ลดลงอย่างต่อเนื่องไม่มีเพิ่มขึ้นจวบจนสองวันมานี้สภาพอากาศถึงได้แจ่มชัดมีแสงแดดงดงามสาดส่องเฮอปี้หลันที่ใกล้คลอดแล้วตัดสินใจพาคนในบ้านสองสามคนไปยังศาลเจ้าแม่กวนอิมประธานบุตรที่มีผู้คนมากราบไหว้บูชามากมายแห่งนั้นเพื่อขอพรให้ลูกในครรภ์ด้วยตนเองตระกูลไปให้ความสำคัญกับลูกในครรภ์คนนี้ของเฮ่อปี้หลันเป็นอย่างยิ่งทุกคนต่างหวังว่าท้องนี้จะเป็นเด็กผู้ชายตัวเฮ่อปี้หลันเองก็เคร่งเครียดมากเช่นกันไม่ว่าจะเป็นฮูหยินผู้เฒ่าไปหรือท่านโหล้วนปกป้องดูแลนางราวกับสมบัติล้ำค่าในมืออย่างไรอย่างนั้นหากท้องของตนเองไม่ได้เรื่องให้กำเนิดเด็กผู้หญิงแก่ตระกูลไปอีกคนนึงในใจของนางคงรู้สึกละอายไม่น้อยดังนั้นการไปขอพรที่ศาลเจ้าครั้งนี้ด้านหนึ่งเพื่อขอพรให้ลูกน้อยของตนด้านหนึ่งก็หมายวิงวอนขอร้องพระโพธิสัตว์ประทานบุตรชายให้แก่ตระกูลไปสักคนตอนแรกไปเจิ้งเจียไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งที่จะให้ภรรยาซึ่งท้องแก่มากแล้วออกจากบ้านไปเสี่ยงอันตรายเช่นนี้สตรีมีครรภ์ที่อีกสิบกว่าวันจะครบกำหนดคลอดเช่นนี้ไม่เหมาะที่จะเดินทางไปข้างนอกเพราะหากเกิดการกระทบกระเทือนอะไรขึ้นผลที่ตามมาไม่ว่าใครก็รับไม่ไหวหูหยินผู้เฒ่าไปก็รู้สึกไม่ค่อยวางใจ หากจะให้เฮ่อปี้หลันออกจากบ้านไปช่วงนี้ แต่ในจิตใจใต้สำนึกของนางยังมีความเห็นแก่ตัวแฝงอยู่ หากศาลเจ้าแม่กวนอิมประทานบุตรศักดิ์สิทธิ์อย่างที่คนภายนอกว่าไว้ ไม่แน่ว่าเฮ่อปี้หลันอาจมอบเด็กผู้ชายให้แก่ตระกูลไปได้จริง สุดท้ายเสียงข้างน้อยย่อมแพ้เสียงข้างมาก เฮ่อปี้หลันยืนกรานหนักแน่นว่าจะไปศาลเจ้าด้วยตนเอง ถึงอย่างไรจวนโหก็อยู่ห่างจากศาลเจ้าเจ้าแม่กวนอิมประทานบุตรแค่เพียงยี่สิบลี้ เพื่อป้องกันมิให้เกิดอุบัติเหตุระหว่างทางเพราะรถม้า พ่อบ้านจวนโหจึงสั่งให้คนไปเก็บกวาดรถม้าที่จะใช้เดินทางจนสะอาดเรียบร้อย เดิมทีไปเจิ้งเจียคิดจะเดินทางไปกับภรรยาด้วย ไม่นึกว่าในวังจะมีราชโองการมาเสียก่อน แจ้งว่าฝ่าบาทมีพระประสงค์จะรับสั่งเรื่องสำคัญกับไปเจิ้งเจียต่อหน้าโดยละเอียด ส่วนฮูหยินผู้เฒ่าไป นางอายุมากแล้ว เฮ่อปี้หลันไม่ยอมให้อีกฝ่ายไปลำบากกับตนด้วย นางจึงพาสาวใช้ที่มือเท้าคล่องแคล่วสองคน กับคนรับใช้ที่มีวรยุทธ์ไม่เลวสองคน และไปลั่วเจิงที่ยืนกรานว่าจะไปกับนางด้วยให้ได้ ออกจากบ้านไปด้วยกัน ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ